เอาโพยมาดูปุ๊บไอ้เลขโน้นเลขนี้เหมือนอ่านในกรรมการคดีพิเศษ
อ่าพอท่านท่านลองไปดูว่าเพราะเพราะเลขพวกต่างๆนี่มันจะมีอยู่มันอยู่ในกกต
ลองทดสอบกันดูอย่างนั้นเลยใช่ไหม
อ่าท่านสุรยุทธ์สรยุทธ์ไปไปเช็คได้มันก็มันก็จะมีเวลาแนะนำตัวว่าเขาเป็นผู้สมัครหมายเลขอะไร
อืม อืม อืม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 
นะ มันก็จะปรากฏ ก็ไล่ไปไล่มาก็ดูนับนับดูก็ร้อยสี่สิบ
อืม อืม
คน
เป็นไปได้ไหมท่านรัฐมนตรีฮะ เกิดกกตเขามีการประชุมกันแล้วเขาบอกไม่
ครับ
กกตจะทำเอง อาจจะทำเฉพาะพรบก่อน
อ๋อเขาเขาเราเรายินดีอยากให้เขาทำในความผิดของกกตนะ
ไม่แล้วเขาบอกว่าเขาจะบอกว่า
เพราะที่ที่ อ๋อความผิดอาญาอื่นไม่ได้อยู่แล้วเขาทำไม่ได้อยู่แล้ว
เขาจะบอก ดี เอส ไอ ไม่มีอำนาจมาทำอาญาต้องให้เขาทำเอง และถ้าเขาคิดว่ามีอาญาเขาไปแจ้งความอีกทีหนึ่ง
อ่า คือ อ้างยี่นี่เกิดมาก่อนกกตจะเกิด
ฮะ
ความผิดฐานอ้างยี่เกิดมาร้อยปีละ ความผิดฐานอ้างยี่อ่ะ จะจะดึงไปไม่ได้
ไม่
มันเป็นมันเป็นกฎอาญาอื่นนะ
เข้าใจแต่สมมติกกตเขายืนยันเป็นอำนาจของกกตโดยแท้เพราะฉะนั้นตราบใดที่กกตยังไม่ไปแจ้งความ อาร์ ดี เอส ไอ ไม่มีสิทธิ์ทำเขาอ้างงั้นได้ไหม
กฎหมายเขาไม่ได้เขียนให้กกตทำอย่างนั้นกฎหมายเขาเขียนว่า
อืม
ความผิดที่เกี่ยวเรื่องกับการเลือกตั้งพรรคการเมือง
อืม
คือพรบนี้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 
อืม
และในแต่พรบก็จะมีโทษทางอาญาก็ไม่มีเรื่องอ้างยี่ไม่มีเรื่องฟอกเงิน
อืม กกตเคยส่งให้กรมสอบสวนทำเบื้องต้นไหม
ไม่เขาทำหนังสือตั้งให้ไปสืบให้ไปสืบสวนเรื่องนี้ให้เป็นคณะหนึ่ง ร่วมกับ
ก็
ร่วมกับทางตำรวจหลายอันหลายอย่างเพราะว่าขณะนั้นกระแสแรงไง
อืมกดดันให้มีการตรวจสอบเรื่องการได้มาอืม
กระแสที่ ที่ อ่าเรื่องเนี้ยเรื่องการ
เรื่องหัวเนี่ย
เลือกตั้งชอบไม่ชอบทั้งหมด
อืม
คราวนี้พอกรมสอบสวนรับเรื่องก็มีคนมาร้องกับกรมสอบสวน
อืม
เขาเรียกว่ามาร้องทุกข์กล่าวโทษนะ
อืม
อ่าพอร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ความผิดที่กกตให้เรา
ครับ
เราตั้งเรา
อืม
คือตั้งให้เราเป็นคณะและกกตออกคำสั่งนั่นนะ
อืม
นั่นชุดหนึ่ง
ครับ
ก็ก็เราก็ตั้งพอตั้งแล้วเมื่อมีการสอบสวนอย่างผมได้สรุปเมื่อสักครู่เนี่ย
อืม อ่าเบื้องต้น
ก็พบว่ามีมีกลุ่มผู้มี
อืม
มีอำนาจบงการมีกลุ่มที่วางแผน
อืม อืม
มีกลุ่มบริหารอะไรมันเป็นเข้าเข้าลักษณะสมาชิก
อืม
บุคคลที่ปกปิดการดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายที่เขาตั้งเลยนะ
อืม อืม
ก็ก็อันนี้ก็
ก็เลยไปเข้าเรื่องอ้างยี่ซ่องโจรองค์กรอาชญากรรม
อ้างยี่ซ่องโจรนะฮะ
อืม
ตรงนั้นนะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นกกตเคยตั้งภายในของกกตแต่เอาตำรวจกับ ดี เอส ไอ เข้าไปร่วมถูกไหม
ถูกต้องครับถูกต้อง
อ่าหลังจากนั้นอ่าก็มีผู้เสียหายหมายถึงผู้ได้รับผลกระทบเข้ามาร้องกับ ดี เอส ไอ โดยตรงถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องครับ
อ่า ดี เอส ไอ ก็เลยไปทำงาน
ก็ก็จำเป็นต้องตั้งเรื่องสืบสวนเพราะว่าการสืบสวนเนี่ยมันเป็นการแสวงหาข้อเท็จจริง
อืม
และหลักฐานแต่ไม่ใช่ไม่ใช่รวบรวมหลักฐานนะก็
อ่า อืม
จะมีการบันทึกได้มีอะไรได้เนี่ย
อืม ครับ
ซึ่งแต่ว่าเราก็จะไม่ใช้อำนาจพิเศษของ ดี เอส ไอ เช่นอำนาจไปค้นไปยึดอะไรแต่ก็ได้รับความร่วมมือ
อืม อืม
เพราะว่า
ก็เชิญเชิญมาสอบเอาหลักฐานมาดูแต่ไม่ถึงขั้นต้องขอหมายค้นอะไรยังไงไม่มี
ถูกถูกต้องครับมันต้องเป็นมันต้องเป็นคดีสอบสวนก่อนถึงจะมีอำนาจเต็มที่ตามพระราชบัญญัติสอบสวนนะฮะ
อืมอืม อ่าเมื่อวานนี้ที่ประชุมกันในที่ประชุมผมไล่ไปทีละข้อสั้นๆก็คือว่า ในที่ประชุมมีใครติดใจเรื่องผลการสอบสวนเบื้องต้นของ ดี เอส ไอ ไหม ว่ามันมีโพย
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
มีกระบวนการจัดตั้งของกลุ่มบุคคล
ไม่ไม่มี
นัดหมายกันตั้งแต่ระดับอำเภอมาระดับจังหวัดระดับประเทศโรงแรมไหนอย่างไร
จะจะมีสงสัยกกต. ไม่
มีพยานอะไรยังไงเนี่ยทุกคนได้เห็นใช่ไหม
ไม่มีไม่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 มีใครสงสัยครับอ่ะก็มีการอธิบาย
ทุกคนได้เห็น อืม เมื่อวานนี้มีใครติดใจไหมประเด็นนี้
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเลย
อ่า
อ่าก็คือข้อมูลหลักฐานเบื้องต้นที่เชื่อว่าน่าจะมีมูลเพื่อจะตั้งเรื่องได้เนี่ยทุกคนเห็นตรงกันถูกไหม
อ่าไม่อ่าไม่มีใครสงสัยแล้วก็ทุกคนเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ไม่มีใครแย้ง อืม
อ่ากกต.หลายท่านก็อภิปรายว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเรื่องสำคัญมากอะไรเงี้ยนะ
อืม ครับ ครับ
ประชาชนสนใจนะฮะ
อืม อ่าข้อต่อมาคือ
ไม่มีใครติดใจนะฮะ
ข้อต่อมาคือข้อกฎหมายเนี่ย ว่าคือฝั่งสวผมไม่แน่ใจว่าในที่ประชุมบอร์ดคดีพิเศษมีใครมีความเห็นอย่างนั้นไหมว่า ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามทีมันจะต้องให้กกต.เขาเป็นคนทำ
อ่าก็มีการพูดกันว่า เรื่องในเรื่องการ การเลือกตั้งชอบไม่การได้มาชอบไม่ชอบหรือการไปถอดถอนเนี่ย
อืม ครับ
เราทราบว่าเป็นอำนาจกกต.เราก็ยืนยันอยู่แล้วเป็นอำนาจกกต.
อืม
ก็ถ้าไม่เป็นอำนาจเนี่ย ดี เอส ไอ ไม่ทำหนังสือ ขอให้รับไป <laughs> ขอให้แจ้งมาขออะไรอยู่แต่กฎหมายกกต.ก็ต้องยอมรับว่าในมาตราสี่เนี่ยเขาทำได้แค่หก
อืม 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 อืม
หก
อืม
หกกฎหมาย
ครับ
หกเช่นการเลือกตั้ง
อืม
แล้วก็ในมาตรามาตรายี่ สี่สิบเก้าเนี่ยคือกกต.มีอำนาจพิเศษสามารถดึงเรื่องจากคนอื่นมาได้
อืม อืม
แล้วผลักเรื่องของตัวเองไปให้คนอื่นทำได้อันนี้นะฮะแต่อย่างไรก็ตามเขาไปเขียนระเบียบการสอบสวนไว้
อืม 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 ครับ
ระเบียบการสอบสวนก็เหมือนเป็นหลักการแล้ว
อืม
ทุกคนต้องรู้เท่ากันเนี่ยประกาศราชกิจจาเนี่ยคือกกต.จะให้คนอื่นทำในเรื่องการสอบสวนต
อืม อืม
ัวเองจะไม่ทำเอง
ครับ
อ่า
อืมอืม
มันมันก็มีความชัดเจนส่วนความผิดอาญาอื่นเนี่ย ที่ประชุมก็มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
อืม อืม
ก็บอกว่าไปดูโทษตามกฎหมายทั้งหกฉบับเนี่ย ไม่มีเรื่องอั้งยี่ <laughs> ไม่มีเรื่องซ่องโจรไม่มีเรื่อง
ฟอกเงิน
ความผิดต่อการมั่นคงไม่มีเรื่องฟอกเงิน
อืม
มันก็ก็ก็แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ที่มีการปฏิบัติกันอยู่แล้ว
อืม
เพราะเพราะก็ยืนยันว่ากกต.ไม่เคยเอาคดีอาญามาทำนะ
ครับกรณีที่ ดี เอส ไอ ที่เสนอเข้าไปเนี่ย คือไอ้เรื่องอั้งยี่ซ่องโจร เรื่องยุยงปลุกปั่นให้เกิดความกระด้างกระเดื่อง
เรื่องเรื่องอ้างยี่อย่างเดียวซ่องโจรยังไม่ได้ขยายไปนะ
อ่ามีอั้งยี่
อ่า
มียุยงปลุก
เอาเพราะเพราะเราตามที่ผู้กล่าวหาเพราะพวกนี้เดี๋ยว
อืม
พอเป็นพนักงานสอบสวนแล้ว
อืม
เวลาสอบสวนไปพบปีความผิดอะไรเราก็ขยายไป
อ่า
แต่อันนี้มีผู้กล่าวโทษ
ครับ
แค่พูดว่าอ้างยี่นี่ผมก็จะถูกเป็นจำเลยแล้ว เพราะมันเป็นข้อกล่าวหา
อืม
ของผู้มาร้องทุกข์
อ่าเข้าใจคือยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหา
ยังไม่มีการแจ้งข้อหาใครนะฮะ
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นคือผมก็มองมองประเด็นตามตามรัฐมนตรีเนี่ยนะว่ามันมีสองมุมของความคิดสวเขาก็มีแบบหนึ่งนะ ก็คือในคดีนี้เนี่ยก็คือคดีอาญานั่นแหละเอาหนึ่งหนึ่งหก
ครับ อ่าฮะ
อ่าอ้างยี่ แล้วก็ฟอกเงิน
อ่า ฟอกเงินอ่าฮะ
อ่าถูกไหมฮะอันนี้เนี่ยถ้าปปชจะดำเนินคดีปปชก็ดำเนินคดีเองไม่ได้อยู่แล้ว
กกตไม่
อ่ากกต
ในทางกฎหมายไม่ได้ฮะ
ไม่มีอำนาจไม่ได้เป็นพนักงานสอบสวนตามกฎหมายนี้ถูกไหมฮะ
คือเขาเขาต้องปฏิบัติตามกฎหมาย อ่า อ่าฮะฮะ
อ่าประเด็นเมื่อวานเนี่ยฟังจากภูมิคุณภูมิธรรมคล้ายๆกับว่าเชิญกกตมาชี้แจง เพื่อจะได้ถาม แต่มันเหมือนสรุปไปแล้วว่าเรื่องอาญาสามมาตราเนี่ยสามข้อหานี้เนี่ย ดี เอส ไอ ทำได้เองแน่ๆเพียงแต่จะถามว่าตกลง อ่าอ่า การได้มาซึ่งสวอันนี้เป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งโทษของมันก็คือการถอดถอนสวถูกไหม
ครับผม อ่าแล้วก็มีความผิดอาญาด้วย
อ่าและก็รวมถึงอ่าถ้าเกิดทำให้รัฐเสียงบประมาณแผ่นดิน หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านแล้วคุณยกพวงกันแบบนี้เนี่ยคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอันนั้นเนี่ยคือเรื่องกกตถูกไหม
ฮะ ฮะ ถูกต้องถูกต้อง
อ่าเมื่อวานนี้มติชัดไหมหรือยังไม่ลงมติว่า
ยังยังครับยังยังยังไม่มีการลงมติใดๆทั้งสิ้น
จะ อ๋อ อืมอืมอืม
นะฮะเราเราก็ ซึ่งมติก็อยู่ในใจของแต่ละคนเราเรายังไม่ทราบแต่ว่า หนึ่งประเด็นข้อเท็จจริง
อืม
และประเด็น พฤติกรรมอะไรต่างๆไม่มีใครสงสัย
อืม ครับ
นะฮะ
อืมคือไม่มีใครแย้งว่าไม่จริงอย่างนั้นอย่างนี้เบื้องต้นทุกคน
แล้วก็ ไม่มีไม่มีไม่มีก็ก็ยังมีการผมเองก็ยังถามว่าเอ๊ะคุณบอกโพย
อืม
สมมติกลุ่มเนี้ย มันมีเลขอะไรเขาบอกเลขหนึ่ง
อืม อืม
เลขหนึ่งชื่ออะไรเขาก็โอ้ตกใจ ผมเองตกใจโอ้เลขหนึ่ง ชื่อใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม เลขสองชื่ออะไรโอ้ชื่อใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะมีตำแหน่ง
อืม อืมหมายถึงเมื่อวานนี้เหมือนเล่นเกมกันในกรรมการเหรอ
อะไรเงี้ยนะ คำว่าเลขหนึ่งไม่ใช่หมายว่าเลขหนึ่งนะเช่นมันอาจจะมีเลข
อ่าเข้าใจเอาโพยมาดูปุ๊บไอ้เลขโน้นเลขนี้เหมือนอ่าในกรรมการคดีพิเศษ
อ่าพอท่านท่านลองไปดูว่าเพราะเพราะเลขพวกต่างๆนี่มันจะมีอยู่มันอยู่ในกกต
ลองทดสอบกันดูอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ท่านสุรยุทธ์สรยุทธ์ไปไปเช็คได้มันก็มันก็จะมีเวลาแนะนำตัวว่าเขาเป็นผู้สมัครหมายเลขอะไร
อืม อืม อืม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 
นะ มันก็จะปรากฏ ก็ไล่ไปไล่มาก็ดูนับนับดูก็ร้อยสี่สิบ
อืม อืม
คน
เป็นไปได้ไหมท่านรัฐมนตรีฮะ เกิดกกตเขามีการประชุมกันแล้วเขาบอกไม่
ครับ
กกตจะทำเอง อาจจะทำเฉพาะพรบก่อน
อ๋อเขาเขาก็เราเรายินดีอยากให้เขาทำในความผิดของกกตนะ
ไม่แล้วเขาบอกว่าเขาจะบอกว่า
เพราะที่ที่ อ๋อความผิดอาญาอื่นไม่ได้อยู่แล้วเขาทำไม่ได้อยู่แล้ว
เขาจะบอก ดี เอส ไอ ไม่มีอำนาจมาทำอาญาต้องให้เขาทำเอง และถ้าเขาคิดว่ามีอาญาเขาไปแจ้งความอีกทีหนึ่ง
อ่า คือ อ้างยี่นี่เกิดมาก่อนกกตจะเกิด
ฮะ
ความผิดฐานอ้างยี่เกิดมาร้อยปีละ ความผิดฐานอ้างยี่อ่ะจะจะดึงไปไม่ได้
ไม่
มันเป็นมันเป็นกฎอาญาอื่นนะ
เข้าใจแต่สมมติกกตเขายืนยันเป็นอำนาจของกกตโดยแท้เพราะฉะนั้นตราบใดที่กกตยังไม่ไปแจ้งความ อาร์ ดี เอส ไอ ไม่มีสิทธิ์ทำเขาอ้างงั้นได้ไหม
กฎหมายเขาไม่ได้เขียนให้กกตทำอย่างนั้นกฎหมายเขาเขียนว่า
อืม
ความผิดที่เกี่ยวเรื่องกับการเลือกตั้งพรรคการเมือง
อืม
คือพรบนี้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 
อืม
แล้วในแต่พรบก็จะมีโทษทางอาญาก็ไม่มีเรื่องอ้างยี่ไม่มีเรื่องฟอกเงิน
อืม อืมเรื่องนี้ดี
ครับ
เอส ไอ จะได้เดินหน้าต่อหรือไม่ขึ้นกับกกตถูกไหม
ไม่ใช่ ก็ขึ้นกับการประชุมวันที่หก
อ๋อหมายความ
ที่จะถึงเนี่ยรออีกหนึ่งอาทิตย์ฮะที่สรยุทธ
อ๋อ คือกกตจะว่าก็ตามทีในมุมกฎหมายเราก็จะอยู่ที่กรรมการคดีพิเศษนี่แหละว่าจะให้เป็นคดีพิเศษไหม
ครับในกรรมการคดีพิเศษ
อ๋ออ๋อ
แต่เราต้องไม่ไปก้าวล่วงเขา
อืม
อะไรที่เป็นอำนาจของเขา
อืม อืม
เรา ถ้าเขาดึงไปแล้วแต่ว่าปกติที่เป็นอำนาจของเขาเขาก็เขียนไว้ว่า
อืม
ถ้าเรารับคือกกตเขามีอำนาจในสามารถดึงเข้าดึงออกได้
อืม